สิ่งที่เราจะใช้หาเพรียงทรายทะเลวันนี้เนี่ยนี่ครับ ในกล้องเห็นไหมครับ นี่นี่นี่เห็นไหมครับน่าน่าเห็นเปล่า เพียบเลยครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีนะนะนักตกปลาแล้วก็สวัสดีผู้รับชมคลิปทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาหาเพรียงทรายทะเลเพื่อจะไปตกปลาทรายนะครับอ่าสิ่งที่เราจะใช้หาเพรียงทรายทะเลวันนี้เนี่ยนี่ครับ อ่าไตปลานะครับผม ผมซื้อมาขวดละเก้าบาทนะครับไตปลานะครับผมจะหาเพรียงทรายไปตกปลาทรายกันนะครับด้วยสิ่งนี้นะครับ อ่า ที่อยู่ของเพรียงทรายทะเลเนี่ยอ่า ที่อยู่เนี่ยเขาจะอยู่แบบนี้ครับ จะเป็นหาดทรายนะครับ เขาจะอยู่ในทรายนะครับเขาจะรอกินอาหารอยู่บนผิวทรายครับโดยการฝังตัวอยู่นะครับฝังตัวอยู่ใต้ผิวทรายครับผมอ่า นี่ครับ อ่านี่ครับ อ่าเดี๋ยวเรามา เรามาดูกันเลยครับผมว่าหายังไงนะครับอ่านี่ครับผมไปตักน้ำมาแล้วนะครับ ในในน้ำในทะเลนะครับแล้วก็แกะไตปลาครับผม ผสมลงไปกับน้ำนะครับเราผสมเพื่อเจือจางนะครับ ที่ผสมเนี่ยเพื่อเจือจางครับผม ผสมเพื่อเจือจางนะครับ ใช้ทั้งขวใช้แบบไม่ผสมมันเปลืองนะครับผม อ่า อ่าแค่นี้ครับ โอเคครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปหากันเลย อ่า ที่ที่เขาอยู่นะครับเขาจะอยู่ในขอบคลื่นนะครับขอบคลื่นที่คลื่นตบขึ้นมาครับ อ่าอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวจากนั้นเราก็สาดน้ำไปเลยครับ สาดน้ำไปเลยครับ ถ้ามีตัวเนี่ยเขาจะขึ้นมานะครับท่านผู้ชม เราสาดน้ำไปครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าตัวเขาเนี่ย ตอนเขาขึ้นมาเนี่ยจะเป็นยังไงครับ อ่า นี่ครับนี่ครับนี่ครับขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ นี่นี่นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ในกล้องเห็นไหมครับ นี่นี่นี่เห็นไหมครับน่าน่าเห็นนี่นี่นี่เห็นไหมครับ น่าน่าเห็นเปล่า
Wow.
เดี๋ยวครับ ขึ้นครับผมโอ้โหขึ้น เดี๋ยวนะ นี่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 เขาขึ้นมาแล้วครับเขาขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับนี่ครับ น่าน่าเห็นไหมครับ นี่ครับผมจากนั้นก็โอ้โหเพียบเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับก่อนที่ผมจะจับนะครับ นี่ครับนี่ตรงนี้อีกสองตัวนะครับ นี่ครับ นี่นี่นี่โอ้โหเพียบเลยครับนี่นี่ด้วย อืม เพียบเลยครับท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะครับ นี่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 จับนะครับผมจับนะครับชึบ จับไว้ครับ จับติดแล้วครับผมค่อยๆดึงครับตอนดึงเนี่ยค่อยๆดึงนะครับไม่งั้นขาด เอ้าไม่อยู่ <laughs> ไม่อยู่ครับท่านผู้ชม เอาใหม่เอาใหม่ สาดน้ำคาวปลาลงไปใหม่นะครับ สาดน้ำไตปลาลงไปใหม่ครับ นี่นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว จับครับ อยู่ไหม อยู่ครับอยู่อยู่ นี่ครับ ขึ้นแล้วครับ เราค่อยๆดึงนะครับ อ่าได้ตัวแล้วครับผม นี่ครับตัวเล็กครับผม
Wow.
นี่ครับท่านผู้ชม นี่ นี่ครับผมตัวแรกของเราครับ อ่าเดี๋ยวเราเอาไปขังไว้ก่อนครับ นี่ครับถุงทรายถุงก็ ใส่ทรายไว้แล้วนะครับ นี่ครับใส่ลงไปเลยครับ อ่าใส่ลงไปเลย อืมนี่ครับเดี๋ยวนะ นี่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 ขึ้นมาครับจับ ติดหรือเปล่า ติดครับติดครับ ติดครับท่านผู้ชม ค่อยๆครับค่อยๆดึงครับ โอ้โหค่อยๆดึงค่อยๆดึง โอ้โห ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วเย้ได้เลยครับ โอ้โห ตัวนี้ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ
Wow.
นี่ครับท่านผู้ชม อ่าเพียงทรายทะเลนะครับแหมอาหารเด็ดเลยนะครับเนี่ยเอ้ยเหยื่อเด็ดเลยนะครับเอาไว้ตกปลาทรายนะครับ อ่าใส่ลงไปครับ ใส่ครับหารต่อครับผม ใส่น้ำเพิ่มนะครับ โอเค สาดน้ำไปครับ สาดไปครับ นี่นี่โอ้โหเพียบเลยท่านผู้ชม ขึ้นมาเพียบเลยครับ มันมองไม่ค่อยนี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ชึบ ติดอุ้ยติดไหม ติดไหมครับ อืมได้แล้วครับ นี่
Wow.
นี่ครับ นี่นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาจับแล้ว จับแล้วครับ นี่ครับอยู่หรือเปล่า อยู่ครับท่านผู้ชมอยู่ครับ ค่อยๆดึงครับ นี่ได้แล้วครับ เรียบร้อยครับผม นี่ครับ อืมเอาใส่ถุงครับ เดี๋ยวผ่านต่อเลยครับผ่านต่อเลย นี่นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม นี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับเห็นไหมครับดุบดิบดุบดิบดุบดิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้น้ำลงก่อน นี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ไหนอะไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว นี่นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว จับ ติดไหมครับ ลุ้นกัน ติดหรือเปล่า ติดครับท่านผู้ชมติดครับนี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่ได้แล้วครับ นี่ครับผม ตัวเล็กนะครับ
Wow.
อ่าหลังจากที่หากันมาได้พักใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เพียบเลยครับ
คลิปต่อไปเนี่ยผมจะเอาเพรียงทรายไปตกปลานะครับ
นี่ครับผม
วันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ได้เยอะพอสมควรเลยนะครับผม
อย่าลืมนะครับ ฝากกดซับสไครบ์
นี่ครับ
แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ
อ่า
จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สวัสดีครับ